โอ้ย
ซุบซิบอะไรกันน่ะ พี่ขอร้องนะเนยว่าอย่าขู่น้องปล่อยน้องออกมาเหอะน้องยังเด็กอยู่เลยอ่ะแล้วป่านเนี้ย แม่น้องคงรอน้องกลับบ้านจนเป็นห่วงแย่แล้ว
หนูบอกแล้วว่ากลับบ้านเถอะแม่รอ
ก็จริงอะ หรือว่าเรากลับไปกินข้าวของแม่เลย
ก็ดีนะหนูอ่ะกินเค็มไม่ไหวแล้วเนี่ย ดีนะที่พี่ไม่เอาให้พี่แพมกินอ่ะไม่งั้นมันจะหนักกว่าเดิมอีก
ก็จริงอะ
เฮ้ย คุยอะไรกันอ่ะ นี่พี่ขอดีๆแล้วนะ ถ้างั้นพี่จะนับ3นิดหน่อยวิ่งมาเลยนะ3เฮ้ยมีปืนนิดหน่อยมองเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิง <laughs> ผมกลัวแล้วผมกลัวแล้ว ยอมแล้วครับยอมแล้วจริงๆอย่ายิง ยอมแล้ว
ใจมันเซ อีกครั้งอ่อนแอในหัวใจ